ว่าแม่นสิเดียวแมงวันอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย โอ้โหพี่น้องผม บินมาหอดปุ๊บเหงากันปั๊บเลยไหม อุ้ยมันกระดวนโพด บินมาตกปั๊บจับปั๊บ อุ้ยแบบแน่นอนครับ พุ่นน่ะพี่น้องมันจุ่มมาแล้ว โตแม่โตเดียวครับแต่ว่าโตผู้นี่เพียบเลยบาดนี่ อุ้ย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  ตาย ตายบัว อีสันเขื่อน ลวกว่าผม น้องผม เขียดโม่แม่ไข่ครับ โอ้ยไข่บักยางใหญ่เลย พุ่นน่ะเบิ่งสังเกตท้องมัน ปุ่งออกมาบักยางใหญ่เลยครับพุ่น เฮ้ย เสร็จครับโอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องผม ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้องที่รัก ที่เคารพทุกทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง จารย์วูอีสานสอนครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาอยากหากิน หาไต่เขียดโม่แม่ไข่ครับพี่น้องพ่อได้จัดเมนูครับพี่น้องผม มื้ออื่นเช้า เอาพี่น้องไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันนะครับจักว่างจักข้าวนะครับ ไปพี่น้องเห็นไว้อีกแล้วดิอยืดซื่อนั่นมันเอา ไปเสร็จแล้วโอ้น่ะ <laughs> พุ่นพี่น้องผม เดี๋ยวเห็นอยู่ ของมันสิตัวหน่อยคือตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่บ่ โอ้ตัวนี้ตัวน้อยมันครับ นี่ ตัวน้อยมันครับพี่น้องผม แมงมันก็ออกพี่น้องผมพุ่นน่ะ ย่านมันจับโอ้ยสองตัวเลยสามตัว เอ้า อุ้ยแมงมันขึ้นหลายเถอะพี่น้องผม แมงมันขึ้นหลายคือเถอะวะ ฮะ ว่าแม่นสิเดียวแมงมันอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย โอ้โหพี่น้องผม บินมาหอดปุ๊บเหงากันปั๊บเลยไหม อุ้ยมันกระดวนโพด โอ้พี่น้องแมงมันคือหลายแต่ว่า อุ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง บินมาตกปั๊บจับปั๊บ อุ้ยแบบแน่นอนครับ พุ่นน่ะพี่น้องมันจุ่มมาแล้ว โตแม่โตเดียวครับแต่ว่าโตผู้นี่เพียบเลยบาดนี่ โอ้ยหุยหุยหุย ตาย ตายบ่ อีสันเขื่อน <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับโอ้ย ตัวผู้สามตัวแม่ตัวเดียว เอาพี่น้องเข้าไปหาเก็บเขียดดีกว่า <laughs> แหงมันเงากันอยู่นี่แหละ <coughs> พี่น้องครับก็ต้องขอ อนุญาตหาไต่ก่อนนะครับพี่น้องผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่เวลาน้องนะครับพี่น้องผม เอาจังมาเบิ่งบัดตอนรวบรวมผลการผลงานนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแน่แล้วพี่น้องผม ได้มาแน่แล้วครับ เอา มีเทั้งแมงเมาเทั้งแมงมันดินเต็มหน้าเต็มตาอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้พูดอะ <laughs> ติดปาก เอาพี่น้องผม จังรุ่นเบิ่งตอน รวบรวมผลการผลงานครับผม ไปขออนุญาต โอ้ย แมงมันตอม ขออนุญาตไต่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผม สำหรับหาอยากหากินมื้อนี้นะครับพี่น้องไต่เขียด โอ้ ได้ถอดเสื้อตัวหนึ่งออกเลยพี่น้องห่อนไหล <laughs> มันนึกว่านี่หนาวคักหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผลการผลงานมื้อนี้นะครับพี่น้องผม ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่พี่น้องผม พอได้ต้มอยู่ดอก กบก็ได้ครับพี่น้องได้กบหน่อยมาตัวหนึ่ง นี่ จานวูเสียวไปตีปลาโด ถือว่า เขาล็อกนะครับพี่น้องผม ก็ถือว่างโล่นี่แหละพี่น้องพ่อได้อยากได้กินครับผม เอาพี่น้อง ไปจัดเมนูกันเลยนะครับมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ขอโตไปนอนพักผ่อนก่อนเอาแรงพี่น้องผม มีอึ่งตัวหนึ่งครับพี่น้องไปไต่มาเมื่อคืนนี้ได้ได้อึ่งมาตัวหนึ่ง ปิ้งครับมื้อนี้เมนู เมนูจานวูปิ้งเขียดลวกผักตำเจียวครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องผม อันนี้แจ่วว่าสิตำพี่น้องบ่ตำดอกแจ่วพริกผงนะครับพี่น้อง ปิ้งเขียดโม่แม่ไข่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โพดโพครับ อึ่งก็มีดิพี่น้อง ปิ้งอึ่งพร้อม <laughs> ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งไว้ไต่เพื่อน สามหีบครับผม นี่พี่น้องลวกผักนะครับสำหรับผักเฮานี่เป็น นี่เป็นผักปังผักหม ผักหมบ้าน หอม หอมต้นหอมแล้วก็ผักซี่ใบเลื่อยครับผมเอามาพี่น้องมันจัด นี่ครับผม โอ้บักสุดยอด ปิ้งอึ่งก็มีดิพี่น้องได้อึ่งมาตัวนึง <laughs> เอา โอ้ย แบบเด็ดครับผมโอ้เป็นตาแซ่บคักเด้อพี่น้อง หอมห่วยๆอยู่ครับ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ย อุ้ย บ่เป็นหยังออกแล้ว นี่พี่น้องผม โอ้ปิ้งเขียดโม่แม่ไข่ครับ กับ ลวกลวกผักปัง ลวกผักหอมต้นหอม โอ้หอมแดงต้นหอมแล้วก็ผักผักกัน ซี่ใบเลื่อยเพิ่นว่านะครับพี่น้องผม มาพี่น้องมาแซ่บมานัวนำกัน ลองคอกันพี่น้องมันสิ มันสิคาคอ <laughs> กินยามมื้อเช้า ของแห้งบ่ <coughs> มาพี่น้องมา กับข้าวเหนียว ติบเก่าเฮา อืมลองเบิ่งกันนะแบบบักบ่ใส่ขี้เพิ่นว่าเหรอ เนาะพี่น้อง ซิมแจ่วก่อนครับคำแรก อืม อืม ปิ้งอึ่งครับผม โตแรกเลยจัดก่อน อืมอืม คักคัก อืมใจเลยครับผักปัง ไข่ ไข่ครับพี่น้องโอ้ยว่ะ อืม มาครับพี่น้องมาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องผู้เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ มักกดไลค์พี่น้องผมถึกใจกดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันครับพี่น้องผม พาพี่พาน้องแซ่บนัวคือเก่ามื้อ หามากเลยเฮ็ดกินครับผม ลวกผักหอมครับไปเก็บเอาอยู่หลังบ้าน จุเจ้าครับผม ผักอันนี้ มันเป็นมึนๆนะพี่น้อง ผักปัง คือจังมันเป็นเมียกเป็นยางเนาะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ยอดครับผมสุดยอด หอมแดงออกดังห่วยๆครับผม เอาพี่น้องผม <coughs> ยังไงก็ขออนุญาตจัดการนี่มัน แล้วเรียบร้อย โอ้เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง มันแล้วเรียบร้อยก่อนนะครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ หาอยากหากินคือเก่าครับพี่น้องหาได้มากก็มาเฮ็ดกินพี่น้องผมปิ้งเขียดโม่ กับแจ่วพริกผงลวกผัก ผัก สดก็มีนะครับพี่น้องผม เอา จังพบจังพอกันไหมพี่น้องผม อายุมันก็เนี่ยครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีสมานกันสู่ขู่สู่คนครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละ สวัสดีครับพี่น้องผม มันสุดยอดครับ ลวกว่าผม